สี่ ประเด็นร้อนหลังเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกทุบนอตติงแฮมฟอเรสต์ สามต่อศูนย์ ในศึกคาราบาวคัพอังกฤษ สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ทำให้จ่อเข้ารอบชิงชนะเลิศแล้ว ความเคลื่อนไหวหลังเกมที่ทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ภายใต้การนำทีมเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์บุกไปเอาชนะเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ที่มีสตีฟคูเปอร์เทรนเนอร์ชาวเวนกุมบังเหียนถึงถิ่นซิตี้กราวสเตเดียมด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ ในศึกคาราบาวคัพอังกฤษ สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม และนี่คือ สี่ ประเด็นร้อนหลังจบเกมดังกล่าวหนึ่ง ทีมเยือนแทบการันตีเข้าสู่รอบชิงด้วยชัยชนะที่สกอร์ถือว่าขาดลอยพอสมควรสำหรับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่บุกมาเช็คบิลเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ สามต่อศูนย์ ทำให้เกมนัดสองพวกเขาจะพบกับงานที่ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะ และนั่นอาจทำให้เอริกเทนฮากมีโอกาสที่จะ rotation ผู้เล่นหลายคนมากขึ้น เพื่อลุยศึกในนัดที่มีความเข้มข้นมากกว่ากับโปรแกรมที่เตะถี่ยิบและชุกชุมแบบนี้ สอง แรชฟอร์ดโซโล่จากกลางสนามเข้าไปยิงวอลเวกฮอดเปิดซิงเม็ดแรก สอง ใน สาม ประตูของทีมเอริกเทนฮากเป็นที่พูดถึงในหมู่แฟนบอลบนโลกโซเชียล ทั้งประตูแรกของเกมที่มาคัดแรชฟอร์ดพาบอลลัดล้อจากทางกราบซ้ายก่อนแบกหนีสองแข้งเจ้าบ้าน และยิงด้วยเท้าซ้ายเข้าประตูไปอย่างสวยงาม ส่วนอีกลูกนั้นคือลูกที่สองจากการยิงของวอลเวกฮอตและเป็นประตูแรกของตัวเขานับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมแบบยืมตัวด้วยสัญญาระยะเวลา หก เดือน สามเจ้าบ้านก็มีโอกาสเยอะแต่จบไม่คมเองเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์เองก็มีโอกาสที่จบสกอร์ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวกับจำนวน สิบสาม ครั้งเข้ากรอบ สี่ น้อยกว่าทีมเยือน สอง ครั้งที่มีโอกาสลุ้นประตูไป สิบห้า หนเข้ากรอบ หก แต่ทว่าไร้ความเฉียบขาดจนทำให้ผลลัพธ์เมื่อจบการแข่งขันออกมาเป็นแบบนี้แถมลูกของแซมเซอร์ริสที่ยิงเข้าไปในนาทีที่ ยี่สิบสาม ดันถูกจับล้ำหน้าเสียก่อน สี่ลินการ์ดได้ลงเจอทีมเก่าเกมนี้เจสซี่ลินการ์ดได้ลงสนามเป็นตัวสำรองในเกมครึ่งหลังนาทีที่ หกสิบสี่ ของเกมการแข่งขัน แต่ไม่อาจคลายพิษส่งช่วยทีมให้ได้ประตูได้ โดยจะมีแค่จังหวะลุ้นเล็กๆน้อยๆในนาทีที่ เจ็ดสิบสี่ จากลูกเปิดของเนโกวิลเลียม แต่ทว่าตัวเขาคงไม่ดีบอลหลุดกรอบอย่างน่าผิดหวัง